ด้วย <laughs> นะฮะลองไปถามพวก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตสิครับ
ครับ
ผมไปเชิญเขาเชิญผมไปพูดบนเวทีไม่รู้ตั้งกี่สิบ
อันนี้บอกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตวันนี้เป็นกลุ่มทุนไปแล้วหรือเปล่า
นะเพื่อปลุกเขา นะฮะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ปตท.ก็เชิญผมไปพูดนะผมก็แนะนำพูดไปให้ช่วยกันรักษาสมบัติของประเทศชาตินะครับ ที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยนะ มาให้นะทั้งประปาผมก็ไป นะ ที่เมื่อกี้ท่านพูดถึงธกส.
ครับ
ผมบินไปกับทั่วประเทศนะด้วยเงินของผมเองเขาจะให้เงินผมค่าบินนะผมไปพูดนะช่วยกันปกป้อง
ครับ
ไม่งั้นวันนี้ธกส.เป็นของต่างชาติไปแล้วเป็นนายทุนไปแล้วนะครับ
ครับ และที่ดินธกสมากมายก็จะกลายเป็นที่ดินของต่างชาติเลย
แล้ว ก็องค์กรเภสัชกรรมท่าน
ครับ
มันจะเอาองค์กรเภสัชกรรมไปขายอีกอะ
อืม
นะเนี่ยของพวกนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ
holding company ฟังหรูเลยครับ
ไอ้ความคิดโจรทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
มันยังอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการผู้นำที่เด็ดขาด ทำอะไรเพื่อเด็ดขาดเลย อย่างเมื่อกี้ที่ท่านประเกียรติท่านพูดอย่างสุภาพ
<laughs> อย่าเกรงใจ
นะครับอย่างเกรงใจแต่ผมบอกตรงๆเลยวันนี้เราต้องการผู้นำที่เด็ดขาดที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนและความอยู่ดีกินดีของประชาชนและความมั่นคงของประเทศชาติ
ครับ ครับ
เราต้องการผู้นำอย่างนี้ครับ
ผู้นำที่มีศักยภาพผูกพันกับชาติและประชาชนเนี่ยแต่เวลาเดียวกันคนที่ห้อมล้อมอยู่เวลานี้คือกลุ่มทุนกลุ่มผลประโยชน์ที่เข้าไปแทรกกลไกรัฐแล้วเนี่ย
ท่านก็ต้องเตะพวกนี้ออกสิ ท่านเป็นผู้นำนี่
ครับ
นะแล้วผมก็เรียนนะครับมีตัวอย่างดีๆ อย่างเช่นท่านมหาเดย์อย่างเงี้ยถ้าจะเอาประเทศข้างเคียงนะครับ
ครับ
ท่านสร้างคนมาเลนะจากมีลักษณะคล้ายๆคนไทย
เดิมต่ำต้อยมาก
นะครับอยู่ดี
<laughs> ครับ
คืออยู่สบายๆอะไรต่ออะไรท่านปลุกขึ้นมานะแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของเขาท่านไม่แคร์แดมใครเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาติมหาอำนาจที่ไหนหรือใครก็แล้วแต่ นี่เป็นประเทศมาเลเซีย นะครับก็ต้องปลุกให้เขาขึ้นมาให้เขามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
นะ อันนี้ทำไมเมื่อท่านประยุทธ์เนี่ยท่านมีโอกาสอย่างนี้แล้ว นะครับ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยและสิ่งหนึ่งผมอยากจะเรียนนะฮะท่านต้องสร้าง ทำอะไรก็ให้คนไทยเนี่ยมีความอยู่ดีกินดีแล้ว ต่างชาติเนี่ยผู้นำต่างชาติเขาจะให้ความเคารพนับถือท่านเอง นะ
ไม่ต้องเรียกร้องหรือแสวงหา
ไม่ต้องไปเรียกร้องไม่ต้องไปหาเขาให้มันนั่นละนะ วันนี้อเมริกามันไม่ให้วีซ่าท่าน
ครับ
นะ ท่านลองทำให้คนไทยตื่นขึ้นมาสิครับแล้วรักท่านท่านทำเพื่อประเทศชาติอเมริกามันขี้เกียจจะให้ เชิญท่านไปนะ ไปพูดที่
ปูพรมแดงให้เลย
ไปพูดที่วุฒิสภาเขาด้วย
<laughs> ครับ
นะครับเพราะคนอเมริกันเขาจะให้เกียรตินะกับคนที่เขาเนี่ย เชื่อถือคือ เขาเคารพ นะฮะเพราะคนอเมริกันถ้าเราไปหยองแยงหยองแยงเนี่ยเขาอย่างเงี้ยนะเขาดูถูกเราต้องเข้มแข็ง นะครับผมมีรูปมันเป็นรูปเก่ามา 40-50 ปีแล้วนะ
ครับ
รูปท่านจอมพลสฤษดิ์ นะแล้วก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศถนัดนะแล้วก็มีไอเซนฮาวด้วย
ไอเซนฮาวเซอร์ไอเซนฮาวครับ
นะ ไอเซนฮาวด้วยนะก็ถ่ายรูปกันทำไมไอเซนฮาวเขายอมรับจอมพลสฤษดิ์ได้ล่ะ นะครับ
ทั้งที่มาปฏิวัติหัวหน้าเขาปฏิวัติ
ใช่ ปฏิวัติแล้วก็
ต้องสองรอบ
ยิงคนไปไม่รู้ตั้งกี่คน
<laughs> ครับ
นะทำไมเขายอมรับได้เขาเป็นประธานาธิบดีในช่วงนั้นนะเขายอมรับเลยนั่งชิดกันนั่นอะไรต่ออะไรเลยนิกสัน รับเลยได้จอมพลถนอมนั่งคุยกันผมมีรูปภาพหมด
ครับ
คือท่านประยุทธ์ท่านต้องเด็ดเดี่ยวอย่างที่เมื่อกี้ท่านว่านะ คือต้องเด็ดเดี่ยวเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงท่านไม่ต้องไปมากมายญี่ปุ่นอะไรเสียเวลาป่ะ ไปหาชาวไร่ชาวนาเขา
ครับ
ท่านก็คงเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเหมือนกันอ่ะท่านก็ย่อมรู้ดีนะกู้เขาขึ้นมาให้เขามีความอยู่ดีกินดีคนไทยที่เขาทำมาหากินภาคบริการต่างๆปกป้องการทำกินของเขาไว้อย่าให้ทุนข้ามชาติมันมาแย่งเขากินหมดเลย
แย่งที่ซื้อที่
นะครับแย่งที่ซื้อที่อะไรต่างๆเหล่านี้นะไม่ได้ฮะท่านเพราะอย่างที่ผมเรียนเนี่ย ผมก็เห็นชาวนาชาวไร่เขาไม่มีที่จะทำกินเขาก็ไป
ครับ
เอิญไปเอาที่อะไรก็ไม่ทราบนะที่มันมีใบบอบออะไรพวกนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วพวกก็มีข้าราชการนะก็ไปไล่เขา ไล่ยังไม่พอนะครับไปหาเขาทำผิดกฎหมายอีกด้วยนะ
ครับจับเข้าคุกลง
แล้วไปจับเขาเข้าคุกก็ต้องจ่ายตังค์ใต้โต๊ะบ้างอะไรต่ออะไรบ้างอย่างเงี้ย
ฟ้องศาล
ทำไมท่านไม่ดู ให้เขามีที่ทำกินหาที่ทำกินให้ก็ก่อนถึงให้เขาออกมาจากป่าเสื่อมโทรม
ครับ
นะครับ ไอ้คนที่มีที่เป็นแสนแสนไร่พวกนั้นนะออกพันธบัตรซื้อมันไปเลย
คือมีคำหนึ่งที่ทำให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเขาเจ็บปวดมากคือ ถ้าจะเป็นคนดีของสังคมนี้ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย คำนี้ครับมันกลายเป็นอาหารสำเร็จรูปของข้าราชการไหมครับที่เวลาไปไล่ชาวบ้านก็ไล่แบบ
โทษ
น้ำใจที่จะคุยต่อกันเนี่ยมันก็
มันไม่มีมันโทษดีนะไล่อย่างสุนัขเลย
ครับ ครับ
แล้วผมเจ็บใจมากนะครับบางคนเขาไม่มีที่จะทำมาหากินจริงๆในกรุงเทพนี้นะคุณไปไล่เขาเพื่อความสะอาด
ครับ
นะคุณให้เขาทำความสะอาดก็ได้ให้เขามีที่ผมพูดเสมอ ในกรุงเทพมีที่ มีที่ทรัพย์สินก็เยอะ ที่ว่างเปล่า
ครับ
นะที่ราชพัสดุก็แยะ
บอกว่าจะรื้อโรงเรียนบางโรงเรียนเพื่อทำคอนโดมิเนียมสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างศูนย์การค้า
นะ นะอะไรของคุณน่ะคุณเป็นอะไรกันนะครับทำไมคุณไม่เอาที่เหล่านั้นน่ะสร้างตึกนะอาคารแล้วก็แบ่งเป็นล็อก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 ไปให้คนที่เขาขายของข้างถนนเนี่ยให้เขาสามารถเช่าได้ในราคาที่ถูกพอสมควรนะแล้วก็ให้ทำให้สะอาดเลยให้เขามีที่ทำมาหากินผู้บริโภคก็ไปจอดรถได้อะไรเหมือนอย่างสิงคโปร์
ครับ
มันไปเห็นไหมฮะ
ลงใต้ดินเลย
เมื่อ 30-40 ปีมาแล้วนั่ง
<laughs> ครับ
พอรถออกปั๊บก็มานั่งขายก๋วยเตี๋ยวขายเกี๊ยวกันตรงนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีก็ขึ้นมาอยู่บนตึก
ครับ อืม
นะ นี่แหละครับทำไมไม่ทำอ่ะ นะไปเช่าที่ แล้วผมคิดว่าทรัพย์สินเขาก็ยินดีนะที่จะเอาที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนให้เขาทำมาหากินได้
ครับ
ไม่ใช่ไปให้พวกนายทุนใหญ่อย่างที่เมื่อกี้ท่านว่า
แนวคิดนี้นะผม ผ่านไอ้ตรง มักกะสันเนี่ย
ครับ
ผมนี่เศร้าใจนะ ผมอยากจะทำเหมือนอย่างที่ท่านว่าแต่ผมไม่มีปัญญาและเสนอความคิดนี้ไป นายทุนก็ไม่เอาด้วย แล้วรัฐบาลก็ฟังแต่เสียงนายทุน
ครับ
ไอ้การทำ ที่ดินจัดที่ดินเพื่อการทำมาหากินของประชาชนระดับล่างเนี่ยนะ ควรจะต้องทำและถ้าหากว่าเขาไม่มีปัญญาที่จะสร้าง ภูมิทัศน์ที่มันสวยนะ ท่านก็ออกแบบให้เขาสิ
เพราะจตุจักรครับ
ให้มันเป็น walking street
ครับ
ให้มันเป็นนู่นเป็นนี่ผมคิดว่าชาวโลกเนี่ยเขาเข้ามาแม้กระทั่งสนามหลวงสมัยก่อนเนี่ยมันสกปรกจะตาย
อ่าใช่ใช่
คนที่มาประเทศนี้เพื่อมาเดินสนามหลวง
ก็ช่วงนั้นผมอยู่ในช่วงของท่านผู้ว่าจำลองศรีเมืองอะครับท่านพลตรีจำลองศรีเมือง
สมัยก่อน
ก็ด้วยความคิดลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับ
เนี่ย
จะทำให้ถูกกฎหมายและถูกกฎหมายยังไงก็ต้องไปเจรจาจนกลายเป็นว่าการรถไฟมีที่อยู่ก็เช่าที่การรถไฟแล้วเอาย้ายจากสนามหลวงมาจตุจักรแล้วก็ออกแบบใหม่หมดเลย
อืม
ไม่มีเงินก็ไปเจรจาค้ำประกันให้กับธนาคาร
อืม อืม
ธนาคารก็ให้หลักค้ำประกันสำหรับคนที่จะมาอยู่ตามแหล่งต่างๆซึ่งที่สุดเวลานี้ราคาก็สูง
นายทุนก็เข้ามาลุกอีกแล้ว
ครับครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าประชาชน มีผู้นำที่ดีอย่างที่ท่านว่าก็หมายถึงทางออกก็จะมี
มีฮะ
จริง
มีเยอะ
สั่งซ้ายสั่งขวาเลย นะครับแล้วไม่ต้องเกรงใครทั้งสิ้นเลย
ๆครับ
นะ เนี่ยฮะเราต้องการผู้นำที่เข้มแข็งจริงๆเราไม่มีผู้นำอย่างนี้มานานแล้ว
อันนี้เป็นเรื่องวิสัยทัศน์ด้วยไหมครับในการที่จะมอง
แน่นอนฮะมันเป็นวิสัยทัศน์ของผู้นำ
แน่นอน นะแล้วเรา
แล้วการยึดหลักกฎหมายเนี่ยบางทีมันดูเหมือน สังคมมีระเบียบสังคมถูกต้องที่ยึดหลักกฎหมายแต่เวลาเดียวกันหลักกฎหมายที่มันไม่ได้สอดคล้องกับสังคมทำไงฮะ
คือจริงๆเนี่ยนะการออกกฎหมายเพื่อบังคับ
ระหว่างสองแบบ
สังคมเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนี่ย นักกฎหมายเนี่ย
ครับ
นักออกกฎหมายนะฮะเหมือนกับเราทำรัฐธรรมนูญอยู่เดี๋ยวนี้นะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็พยายามไปลอกเอาจากต่างประเทศซึ่งเขาร่ำรวย ซึ่งเขาพัฒนาแล้วซึ่งเขาผ่านวิกฤตต่างๆมาเป็นร้อยๆปีเขาถึงมาออกกฎหมายแบบนั้น
ครับ
เราเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ก็มาออกกฎหมายแบบนั้น มันก็ทำให้ช่วงว่างของคนนี่ต่างกัน และเมื่อท่านจะบังคับใช้กฎหมายเมื่อไหร่เนี่ยไอ้คนที่ มันจะต้องถูกบังคับใช้กฎหมายอีกลักษณะหนึ่งก็ตายหมด
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นบ้านเราจึงมีปรัชญาว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องคำนึงถึง การปกครองด้วย
ครับ
เนี่ยนะไม่ใช่ที่จะบังคับ แต่กฎหมายอย่างเดียว
ครับ
คุณต้องคำนึงถึง วิธีการปกครอง
เห็นบอกว่าสังคมวัฒนธรรมซึ่งเป็นต้นทุนซึ่งถ้าคนไม่ละเอียดพอก็จะตี
จะไม่เข้าใจ
มูลค่าไม่ออกครับ
ตีไม่ออก
ครับ
คือบ้านเราเนี่ยผมถึงมาพูดที่นี่เหมือนกันว่าเรามีวัฒนธรรมมีความเป็นอยู่ที่งดงาม แต่เราเนี่ยไปลอกแบบกฎหมายต่างประเทศเข้ามากลบเกลื่อนวัฒนธรรมพวกนี้ไปซะ
ครับ
ความอยู่ดีกินดีที่เคยเอื้อเฟื้อต่อกันเดี๋ยวนี้บ้านข้างกันก็ไม่เคยคุยกันแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะไม่รู้จักกันด้วย
ครับ
นะฮะอย่างเงี้ย นโยบายเคยบอกว่าไปทำงานไปรถคันเดียวกันนะเพื่อประหยัดน้ำมันมันจะไปกันได้ยังไงนโยบายก็สวนทางกับความเป็นจริงแหละ
ครับ
เพราะว่าคุณมาออกกฎหมายทำให้วัฒนธรรมอันดีงามเนี่ยมันถดถอยออกไปเดี๋ยวนี้นะเด็ก ไม่ได้สนใจละ
แต่ก็บอกว่าการออกกฎหมายหลายฉบับก็เป็นเจตนาดี
ดี
ครับ
กฎหมายบางฉบับที่ออกมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนเนี่ยยังไม่ได้ใช้ทุกวันนี้
ครับ ครับ
ยังไม่ได้บังคับใช้ก็มี นะฮะ ลองไปลื้อดูสิ
ครับ
จึงอยากจะมีการสังคายนากฎหมายเนี่ยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเอาสักทีนะท่านนายกรัฐมนตรีสั่งรื้อกฎหมายที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติขัดขวางการพัฒนาประเทศนี้ออกไปซะให้หมด เอาวัฒนธรรมเก่าๆนี่เข้ามาพุทธศาสนาทำไมถึงเอา227ข้อเนี่ย
ครับ
มาเจริญรุ่งเรืองมา 2,000 กว่าปี
ครับวินัย227ข้อครับ
วินัย227ข้อ
ครับ
ทำไมเราออกกฎหมายเป็นร้อยๆพันๆฉบับแล้วเนี่ยยังทำให้ประเทศชาติถดถอย
ครับ
และก็ออกมาตั้งแต่ 2,000 กว่าปีทุกวันนี้ยังใช้ได้กฎ วินัยวินัยพระพุทธศาสนา
ครับ
เดี๋ยวท่านพูดถึงกฎหมายนะผมก็อยากพูดถึงรัฐธรรมนูญนะ
ครับ ครับ
มันมีมาตั้ง 19-20 ฉบับแล้วมั้ง
ครับ
นะ แล้วนี่ก็จะโวยวายกันเสียเวลาเรื่องรัฐธรรมนูญนี่ครับปากท้องประชาชนก็จะแย่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
การทำกินก็จะแย่อยู่แล้วนะ
เขาบอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญดีเนี่ยเศรษฐกิจบ้านเมืองจะดีขึ้น
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อนะครับ ผมว่าคนเนี่ยสำคัญกว่ารัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับ ความสำนึกรับผิดชอบต่อ ประเทศชาตินะต่อเพื่อนร่วมชาติ นะครับแล้วความเสียสละอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันสำคัญแต่ละหลายประเทศเขาไม่มีรัฐธรรมนูญนะท่านก็ทราบดีเขาอยู่กันได้อย่างดีมีความเจริญมีความประชาชนอยู่ดีกินดีมากกว่าไทยไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเท่า
ไม่มี ใช่
ครับ
นะครับแล้วนี่เรามันจะมานั่งรัฐธรรมนูญแล้วก็ท่านจะ มาเสนอ ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะ ต้องมีประชามติบ้าบอยรัฐธรรมนูญนี้ไม่รู้จะใช้ไปได้กี่วันนะ
ไอ้เรื่องประชามติเนี่ย นี่ก็คือหนึ่งของ ที่จะทำให้ท่านนายกเนี่ย
ครับ
เสียศูนย์ผมจะบอกให้ ท่านต้องตรึกตรอ่ง
ใช
เพราะว่าการใช้เงินในการที่จะทำเรื่องนี้ก็หลายพันล้านเหมือนกัน
หลายพันล้าน
ไม่น้อยกว่า 2,000 ล้านแน่ๆครับ
ตั้งมหาวิทยาลัยได้
ก็เป็นพันล้าน นะ
ครับ
ท่านตรึกตรองให้ดีๆแม้จะออกมาเนี่ย ความต้องการมันชนะอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
นะ ผมรู้ว่ามันจะออกมารูปไหน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
จากประสบการณ์เลย <laughs> ครับ
เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่อง รัฐธรรมนูญดีก็จะทำให้ประเทศชาติดี
อันนี้คือความมุ่งหวังเห็นมีการพูดใน
มัน เป็นไปไม่ได้ ปรัชญาของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า law in the book is different from law in the action
ครับ
กฎหมายที่เขียนเอาไว้มันเป็นกระดาษ แต่ความเป็นจริงในชีวิตเนี่ยมันคืออยู่บนถนนอ่ะมัน เส้นเหลืองเส้นขาวมันไม่ได้สนใจเราเส้นทึบมันขับทับไปตราบที่มันไม่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็ไม่มีใครมาจี้มัน มันถึงไปกันได้ไง
งั้นกฎหมายจะใช้เวลาที่เกิดปัญหาเท่านั้น
ใช่ กฎหมายใช้เวลาที่เกิดปัญหาเวลาอยู่ปกติมันไม่ได้ใช้กฎหมายเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปพูด ว่าถ้ากฎหมายดีแล้วประเทศชาติจะดี
ครับ
ท่านร่างกฎหมายว่าให้คนเป็นคนดีมันจะชั่วมันก็ชั่วของมันเองอ่ะ
ครับ
มันเขียนกฎหมายไว้ว่าให้คนเป็นคนดีมันไม่มีทาง ฮะ
และจริงๆแล้วอย่างกรณีท่านเคยพูดถึงกฎหมาย11ฉบับเนี่ยไม่มีกฎหมาย11ฉบับในบ้านเมืองดีกว่า
14 ฉบับเขาเรียกว่ากฎหมาย
ครับ
14
ทาส
กฎหมายขายชาตินะ
ใช่ไหมครับ 14 ครับ
กฎหมายขายชาติ
ถ้าไม่มีกลับดีกว่าที่บอกว่าเป็นเรื่องการส่งเสริมการลงทุน
ว่าไม่มีกันดีกว่านะคือผมจริงๆนะถ้าผมเป็น
อืม
ท่านนายกประยุทธ์นะ
ครับ
ผมจะเรียกเอากฎหมาย11ฉบับเนี่ยนะซึ่งมันเป็นเครื่องพันธนาการคอคนไทยอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
มาแก้ก่อนอื่นเลยที่จะออกกฎหมายอะไรต่ออะไร
อื่นๆ
สารพัดเนี่ย
ครับ
นะ จะได้ปลด ความเป็นความปลดความเป็นไทยนะ
ครับ
ให้เกิดขึ้นแก่ความแก่คนไทยด้วยกันทุกคน
ครับ
ความเป็นทาสนะให้แก่คนไทย
เป็น ปลดพันธนาการให้กับประเทศไทยในแง่ที่ว่าเขาได้สร้างพันธนาการผ่านกฎหมาย11ฉบับนี้
ใช่
ใช่
นะ
แล้วก็เป็นเจตนารมณ์ชัดเจนว่าถ้าเขาจะแทรกแซงเขาจะแทรกแซงโดยผ่านกฎหมาย
เขาเข้ามาครอบงำตอนนี้ครอบงำประเทศได้จะเท่าไหร่
11 ฉบับนี้